ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่คลิปการพยากรณ์ประจำเดือนเมษายนสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ หรือว่า เป็นผู้ที่เกิด ในวันที่ 22 พฤษภาคม จนถึงวันที่ 21 มิถุนายนนะคะ channel ของเราใช้เกณฑ์การแบ่งลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ใครอยากทราบก็กดเข้าไปเช็คได้นะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปอยู่ใน description นะคะ มาดูกันนะคะว่าไพ่จะ บอกอะไรคุณบ้างมีพลังงานในเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ ที่มากระทบกับคุณนะคะ หากมันดีนะคะ คุณก็จะได้มีกำลังใจนะคะ แต่ถ้าหากมันไม่ดีก็จงให้เพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ต้องตื่นตระหนกไปนะ ขอไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนหน่อย ไพ่ประจำตัวนะคะ ค่อนข้าง fierce เหมือนกันเนาะมันหมายถึง บางทีเนี่ยคุณอาจจะใจร้อนง่ายนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีอาการวู่วามได้บ้างเหมือนกันเนาะเนี่ยอัศวินถือดาบนะคะ เป็นไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ บางทีเนี่ยอย่าเขาเรียกอะไรนะ อาจจะตัดสินใจอะไรเร็วไปนะคะ ช่วงนี้อารมณ์ก็อาจจะขึ้นขึ้นลงลงง่ายนิดนึงนะคะนะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็ต้องระมัดระวังนะ การใช้คำพูดที่รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีคุณอาจจะเผลอพลั้งพูดอะไรออกไปง่ายๆ โดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองก่อน บางทีมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาที่ไม่จำเป็นเข้ามาในชีวิตเราได้เนาะ อันนี้อยากให้คุณระวังนิดนึงในเดือนเมษายนนี้ มันเป็นเดือนที่แบบร้อนน่ะ ก็อย่าใจร้อนตามมันไปนะคะ ชาวเมถุนเป็นคนธาตุลมเนอะ คนธาตุลมเนี่ยข้อดีก็คือจะมีความคล่องแคล่วปราดเปรียวนะคะ เฉลียวฉลาด เอาตัวรอดเก่งนะคะ หาทางหนีที่ไล่เก่งนะคะ เคลื่อนไหวคล่องแคล่วรวดเร็ว ดังนั้นเนี่ยอาจจะขาดความรอบคอบไปในบางครั้งบางคราวนะคะ ถ้ามีกิจการเรื่องใดสำคัญสำคัญโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินอยากให้คุณพิจารณาหลายๆรอบในเดือนนี้นะ เกณฑ์การเงินไม่น่าเป็นห่วงนะคะ เกณฑ์การเงินของชาวเมถุนในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะ รายรับเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไร ถ้ามีหนี้ก็มีตังค์ใช้หนี้แน่นอนนะคะ แล้วก็ถ้ามีแฟนนะ แฟนเป็นคนหาเงินเก่งนะ แต่ก็ใช้เงินเก่งพอสมควรเลย หาเก่งใช้เก่งนะคะ แต่ว่าหาได้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงอะไร แต่ว่าบางทีเดือนนี้เนี่ย ทั้งคุณแล้วก็แฟนเนี่ยมีโอกาสที่จะใช้เงินตามอารมณ์ค่อนข้างเยอะเลยล่ะนะ จ่ายหนักนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับการสังสรรค์ปาร์ตี้หนักน่าดูเหมือนกันนะคะ แล้วก็ซื้อของให้แฟนด้วยก็ได้นะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงหรอกไพ่มันเนี่ยออกมาซื้อของให้คนที่เรารักนะคะ ก็เป็นเรื่องดีๆให้แก่กันนะ ถึงบางทีเนี่ยมันก็มีซื้อของแพงด้วยนะ บางทีก็ไม่ได้อยากจ่ายหรอกนะ แต่อาจจะต้องจ่ายเพราะว่าก็แฟนก็คือคนสำคัญในใจเราใช่ไหมอะมันก็มีเกณฑ์ในการใช้จ่ายแบบนั้นนะคะ มาดูเรื่องของการงานกันดีกว่า การเงินไปแล้ว รายรับดีนะคะ รายรับดีการเงินเป็นที่น่าอิจฉา ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ มี 10 เหรียญเกิดขึ้นนะคะ มีไพ่ Empress เกิดขึ้น มีไพ่ Ten of Cups เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่น่าเป็นห่วงอะไรเลย มาดูเกณฑ์การงานกันบ้างนะคะสำหรับผู้ที่ทำงานประจำนะ การงานก็ อาจจะทำให้คุณหงุดหงิดอยู่บ้างนะคะ เหตุผลนั้นมาจากคนรอบๆตัวของคุณนั่นเองนะ อาจจะมีภาระงานที่หนักหน่วงหลายสิ่งหลายอย่าง ให้เรามาระวังการใช้คำพูดนะคะ การมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ความคิดเห็นที่มันไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่ บางทีมันจะมีงานด่วนๆเข้ามาเหมือนกันอะไรเงี้ย คุณอาจจะแบบคล้ายๆกับมันก็หัวเสียวุ่นวายนิดนึงนะคะ แต่มันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ มันมักจะมีงานในลักษณะที่ คุณอาจจะไม่ค่อยชอบมันสักเท่าไหร่ แต่คุณก็จำเป็นจะต้องทำ มันทำด้วยความเบื่อหน่าย มันทำแบบ แต่มันก็ต้องทำแหละ เพราะมันเป็นหน้าที่ให้ ระมัดระวังลักษณะของงาน ที่มันเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะ อะไรที่มันแก้ไขมาอย่างยาวนานเนี่ย เดือนนี้มันยังอาจจะไม่ได้จบสิ้นภายในเดือนนี้อย่างที่ใจคุณอยากให้เป็น มันอาจจะต้องแก้ไขไปตาม step ตาม step แล้วก็มันมีระยะเวลาที่ต้องใช้ของมัน มันมักจะเป็นปัญหาเดิมๆเดิมๆอะค่ะ ถามว่ามันแก้ไขได้ไหมในเรื่องของการงาน การประสานงานกับคนเดิมๆนะ ปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆ มันยังแก้ไขไม่ได้ ใจเย็นๆนะคะ นะ มองให้มันเป็นเรื่องธรรมดา มองให้มันเป็นอากาศธาตุ เดี๋ยวคุณจะผ่านมันไปได้เองนะ อย่าไปเอามันมาเป็นอารมณ์นะคะ ให้เราอารมณ์เสีย เพราะว่ามันแก้ไม่ได้นะ มันก็ต้องอยู่กับมันไปเรื่อยๆ ต้องคุ้นชินกับมันแล้วใช้ชีวิต แล้วให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะคะ โดยที่คุณก็อย่าไปทุกข์ร้อน อย่าไปเดือดร้อน อย่าไปโมโหมันนะ ถึงจะดีนะคะ ต่อไปกิจการส่วนตัว กิจการส่วนตัวเนี่ยยังไปได้เรื่อยๆ แต่มันก็ได้รายได้เนี่ยมันก็ยังคงได้อยู่นะ แต่ว่าเดือนนี้อาจจะน้อยลงนิดนึงนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกแหละ มันมีปัจจัยภายนอกเข้ามาน่ะ โควิดก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะ บางทีก็ให้อยู่บ้านหลายๆท่านนะคะ อาจจะรายได้น้อยลงในการเปิดกิจการร้านขายของร้านต่างๆอะไรเงี้ย ดังนั้นเดือนนี้มันก็เลยเป็นสี่เหรียญ แต่ว่าการเงินมันยังอยู่ดีนะคะ รายได้ที่ผ่านมาก็ยังอยู่กับเราเนี่ยแหละ เพียงแต่ส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาในเดือนนี้ มันอาจจะน้อยกว่าที่เราคาดหวังไว้ แต่ยังคงพยุงกิจการผ่านไปได้เรื่อยๆนะ ไม่แนะนำให้เริ่มขยับขยายกิจการในเดือนนี้ ไม่แนะนำให้เริ่มต้นเปิดร้านใดๆในเดือนนี้นะคะ ใครที่จะโยกย้ายงานเนี่ย ถามว่ามีเกณฑ์ที่จะได้งานไหม ถ้างานใหม่ถ้าคุณหางานใหม่ในเดือนนี้คิดว่ายังไม่ได้นะแต่ว่ามันน่าจะมีการติดต่อเข้ามาในเดือนถัดไปให้คุณรอดูในเดือนถัดไปดีกว่า ถ้างานใหม่มันเป็นงานที่อยู่ไกลจาก ที่พักของคุณนะคะเหมือนมันต้องย้ายจังหวัดย้ายบ้านหรือเป็นงานที่อาจจะต้องเดินทางงานลักษณะนั้นอ่ะมันถึงมีเกณฑ์ที่จะได้ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่ได้เหมือนกันแล้วก็ได้เงินดีด้วยอาจจะเป็นเซลล์อาจจะเป็น import export หรือว่าเป็นโลจิสติกแนวๆนี้นะคะก็โอเคเลยเป็นงานออนไลน์ได้ไหมก็ได้อยู่นะได้อยู่นะแต่ว่า มันจะเป็นบาง job อะคุณรู้ว่ามันได้เงินดีแต่คุณอาจจะไม่ได้ happy ที่จะทำมันแบบนั้นก็ได้เป็นลักษณะงานแบบนี้นะก็ทายว่าถามว่าจะได้ย้ายไหม ถามว่าจะได้ย้ายไหมแล้วคุณจะไปไหมแม่หมอว่า คุณก็ไม่ไปอะไม่น่าจะได้ไปนะ แต่มันก็มีเหมือนกันนะเนี่ยอยากจะไปอยากจะออกจากงานแต่ว่า ไปแล้วก็ดูเหนื่อยยังไม่ได้ไปตอนนี้นะคะอาจจะ delay กว่ากำหนดการที่วางไว้ เนาะ การเดินทางเป็นอย่างไรบ้างอยากจะเดินทางนะคะแต่ว่า <laughs> การเดินทางก็ มันยังไม่ค่อยได้ไปไหนนะเนี่ยมันยังไม่ค่อยได้ไปไหนได้ไปก็คือได้ไปในที่ใกล้ๆนะคะหลายๆคนมีแผนที่อยากจะเดินทางแต่ว่าเหมือนต้องเลื่อนออกไปรอคอย ให้สถานการณ์มันคลี่คลายกว่านี้ก่อนหรืออาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของเงินนะคะมาดูความรักกันบ้างความรักคนโสดนะคะสำหรับคนเมถุนในเดือนนี้ถ้าโสดสนิทจริงๆก็ยังจะคงโสดต่อไปนะ สำหรับคนที่โสดแบบมีคนคุย คนคุยมักจะอยู่ไกลนะคะคนคุยเป็นคนที่อยู่ไกลในเบื้องต้นในเดือนนี้การพูดคุยกันเนี่ยอาจจะแบบคุยกันบ้างมันไม่ได้หวานมันไม่ได้อะไรมันเป็นการคุยกันในเรื่องเดิมๆนะคะการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเธอเป็นยังไงบ้างมีการรอคอย message แล้วก็คนที่รอคอยเนี่ย message มันอาจจะไม่ค่อยเข้าในเดือนนี้สักเท่าไหร่ก็ดูมันอยู่ไกลอะถามว่าคุยได้บ่อยไหมเขาส่งมาหาคุณบ่อยไหมไม่ค่อยบ่อยนะเหมือนกับคุณน่ะอาจจะไปคุยกับคนที่เขามีแฟนอยู่แล้วมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะหรือเป็นตัวคุณนะคะที่มีแฟนอยู่แล้วมีคู่อยู่แล้วแล้วก็เหมือนมีคนคุยทางไกลด้วยอีกเหมือนกันนะคะมันก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ที่โดดเด่นขึ้นมาแต่ว่าให้เรามาระวังการมีปากเสียงเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือการที่มีความเห็นไม่ตรงกันการทำอะไรที่อีกคนทำไม่ได้ดั่งใจหรือคุณทำไม่ได้ดั่งใจเขานะคะให้เรามาระวังการมีปากเสียงในเรื่องนี้นิดนึงนะไม่ว่าจะเป็นกิ๊กของคุณหรือว่ากับแฟนของคุณแต่ถ้าถามว่าแฟนจับโปะได้ไหมก็ยังนะหรือคุณจะจับโปะแฟนได้ไหมก็ไม่มีนะอ่ะมาดูฝั่งแฟนคุณบ้างสำหรับคนมีคู่มีคนคุยนะก็ ไหนดูก่อน เขาก็ค่อนข้างที่จะ เขาก็รักคุณนะ ดูรักดูหลงดูหลงไหลนะคะ แต่ถามว่าแบบแอบไปมีใครคนใหม่ไหมไม่นะคะ หากคุณ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขาในตอนนี้ พยายามรักษาความสัมพันธ์กระชับมิตรนะคะ skinship กันเข้าไว้นะคะ ความรักความสัมพันธ์จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ พยายามพูดจากันให้ไพเราะเสนาะหูสุภาพนะคะ ก็จะไม่มีปัญหาใดๆ ใจเย็นๆนะคะ อย่าฟาดงวฟาดงามาก ก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ในเดือนนี้ได้เป็นอย่างดีนะ เขาไม่มีใครหรอก แต่ว่าถ้าหากว่ามันมีปากเสียงเนี่ย มันก็เหมือนกับว่ามันก็จะหมด หยุดพูดคุยกันไปนะคะ แล้วมันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาอะเหมือนกับห่างออกจากคุณแล้วไปคุยกับคนอื่นแทน เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ใกล้กันเนี่ยลดการมีปากเสียงลงนะคะ มันก็จะลดความเสี่ยงในการที่จะทำให้เขาอะเหมือนไปสนใจคนอื่นอะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นนิสัยของเขา คือแฟนคุณคนที่คุณคบพลังงานมันเด่นมากเลย มันเป็นแบบมีเดวิลขึ้นมา มีใบนี้ขึ้นมานะ เหมือนกับเดือนนี้เขาอาจจะขี้โมโหนะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงง่าย ดังนั้นต้องใจเย็นๆนะคะ ถ้ามันเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วให้คุณทำใจอย่าไปสนใจบางคำพูดของเขา มากก็ได้เนาะ อะไรปล่อยได้ก็ปล่อยไปนะคะ ต่อไป เกณฑ์ในการพัฒนาความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ยังไม่มีนะคะ ความสัมพันธ์มันก็ขึ้นขึ้นลงลงมันยังคงไม่แน่นอนนะ มันก็ยังคุยกันได้เรื่อยๆ คุยกันบ้างอ่อนๆออฟๆอยู่อย่างนี้นะคะ ยังคงไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้น หากคุณคาดหวังในความชัดเจนจากเขาว่าเราเป็นอะไรกัน อันนี้คือสถานะที่ไม่ชัดเจนนะ เดือนนี้มันยังคงไม่ได้นะ มันก็ยังเป็นในลักษณะที่เขาก็ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆทั้งนั้น แล้วก็ระวังไว้ด้วยนะว่าถ้าคุณเอ่ยปากเรื่องนี้พวกคุณอาจจะทะเลาะกันได้เหมือนกัน แล้วมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยเหมือนเกือบจะเลิก หรือไม่เลิกก็เหมือนเลิก หรือมันก็ค่อยๆห่างไกลกันออกไปเรื่อยๆ หรือทำให้เขาเนี่ย เหมือนกับไปมองหาเป้าหมายใหม่นะคะ คือเขาดูแล้วเขาไม่น่าจะได้คุยกับคุณคนเดียว นั่นแหละ ก็ยังคงไม่ได้ความชัดเจนนะคะ บางทีตัวคุณเนี่ยอาจจะลองหา เป้าหมายใหม่ที่เข้าใกล้ กับคนที่คุณเขาเรียกว่าน่าจะอยู่กับคุณได้อย่างนั้นมากกว่า คุณลองมองดูนะ อันนี้มันเป็นตำแหน่งของความสุขของคุณนะคะ เหมือนรอคอยความสุขรอคอยเมื่อไหร่เนี่ย แสงอาทิตย์แล้วก็เรือใบอันนี้มันจะแล่นมาหาคุณสักที รอคอยความจริง รอคอยวันเวลาที่แบบ เฮ้ย คล้ายๆกับเสวยสุขอะ เมื่อไหร่มันจะมาแต่มันยังไม่มานะ มันดูห่างไกลห่างไกลออกไป เรื่อยๆ หรือคุณเนี่ยอยากจะออกไปตามหามันนะคะ ก็คือมันยังไม่ถึงเวลาใจเย็นๆนะ ตอนนี้ใจร่มๆก่อน ความรักเนี่ยทุกคน มันมีอยู่แล้วนะคะ แต่มันก็ต้องได้เจอกันในเวลาที่เหมาะสมด้วย หากเขาคนนี้ไม่ใช่นะคะ ก็ปล่อยเขาไปนะคะ เขาก็เป็นทางผ่านสำหรับเรา เดี๋ยวเราก็จะไปเจอตัวจริงของเราในป้ายถัดไปนะคะ คำแนะนำพิเศษในเดือนนี้ คำแนะนำพิเศษ เวลามันมี Chariot มาเนี่ย ต่อให้มันได้คุยได้คบ มันก็แลดูอยู่ไกลกันนะ ไม่ค่อยได้เจอกัน ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แล้วมันก็อาจจะมีปัญหาในลักษณะของไกลหูไกลตาแล้วแบบหึงหวงอ่ะ ระวังปัญหาเรื่องนี้เนาะ แต่โดยรวมแล้วอ่ะก็ไม่แย่นะ สำหรับใครที่ปัญหามันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ ก็ไม่ต้องไปกังวลนะ รักษาระดับพลังงานของคุณให้ดีก็พอ เกณฑ์เรื่องของสุขภาพนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงหากคนที่มีการเดินทางตั้งใจจะไปต่างจังหวัดในเดือนนี้ รวมถึงการเดินทางไปทำงานอย่าขับรถเร็วนะคะนะ โดยเฉพาะตอนกลางคืนนะ ฟ้าฝนคะนองคือไพ่มันค่อนข้าง ดูคุณค่อนข้างที่จะขับรถดึกๆดื่นๆขับรถเร็วนะ แต่ว่าอย่าช่วยลดความเร็วลงมานิดหนึ่งนะคะ ถ้าขับตอนกลางคืนเนาะ ใจเย็นๆนะ ไม่มีเกณฑ์อุบัติเหตุนะคะ แต่อยากให้คุณใจเย็นๆนิดหนึ่งนะ ถ้าสมมติว่ามันพลาดพลั้งเนี่ย มันไม่ใช่เกิดจากดวงนะ มันเกิดจากความประมาทของคุณเองนะ คำแนะนำพิเศษสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนนี้นะคะ Create a unique style นะคะ Create a unique style own it นะคะ เขาบอกว่าจงเป็นตัวของตัวเองนะคะ คล้ายๆกับการสร้างแบรนด์ของตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ คุณเป็นยังไงก็จงเป็นตัวของตัวเองเข้าไว้นะคะ ทำงานในสไตล์ของเรานะคะ ความรักเส้นทางความรักคุณก็มีเส้นทางความรักในสไตล์ของคุณนะ แล้วก็คือยอมรับที่เราเป็นเราอะนะคะ จงมั่นใจเข้าไว้นะ เป็นตัวของตัวเองให้มากเดือนนี้ แล้วคุณก็จะมีความสุขในเดือนเมษายนตลอดเดือนเลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นคำพยากรณ์ทั้งหมดของชาวลัคนาราศีเมถุนนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ